สัญลักษณ์ของอิบนูอัฟฟาน อักษรอาลิฟ บา นูน เป็นอักษรย่อคำว่าอิบนูอัฟฟาน หมายถึงชื่อที่ใช้เรียกขานต่อท่านคอลิฟะห์อัรรอชิดีนลำดับที่สาม หลังจากการวาฟาตหรือการจากไปของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือท่านอุสมานอิบนูอัฟฟาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานแก่ท่านด้วยเถิด โลโก้นี้จะกลับบนลงล่าง หรือล่างขึ้นบนก็จะได้คำเดิม คำขวัญ เคียงคู่ชุมชนด้วยเศรษฐกิจอิสลาม หมายถึงการเกิดขึ้น การพัฒนา และการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับสมาชิกและชุมชน ในวิธีทางเศรษฐกิจแบบอิสลามที่มีความจำเริญ ที่เปี่ยมไปด้วยความบารอกะห์ และได้รับความโปรดปรานมารฎอติลละห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลจักรวาล วิสัยทัศน์ จะเป็นสถาบันการเงินที่มั่นคง เป็นที่เชื่อถือ ซึ่งมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกและสังคม พันธกิจ ดำเนินการโดยยึดหลักการอิสลามอย่างเคร่งครัด ถือการบริการเป็นหัวใจของงาน ซึ่งจะต้องสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง โปร่งใส และเป็นที่พอใจของสมาชิก มีระบบบริหารจัดการทุกสาขา อย่างมีคุณภาพ มั่นคงและยั่งยืน ให้ความรู้ และให้คำปรึกษาด้านการเงิน และธุรกิจแก่สมาชิกอย่างสม่ำเสมอ สร้างคุณภาพชีวิตแก่สมาชิกและสังคม อายะห์อัลกุรอานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งปรากฏในซูเราะห์อัลบากะเราะห์ อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าใจความว่า
وأحل الله البيع وحرم الربا.
อัลลอฮ์ทรงอนุมัติการค้าขาย และทรงห้ามดอกเบี้ย อัรริบะ และอายะห์อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลบากะเราะห์ องค์การที่สองร้อยเจ็ดสิบหก ดังใจความว่า
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
อัลลอฮ์ทรงตัดสิทธิ์ดอกเบี้ยจากความกรุณาทั้งปวง แต่ทรงเพิ่มพูนการบริจาคทาน อัลหะดีษที่เกี่ยวข้อง ดังคำกล่าวของนบีที่ว่า รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประณามสาปแช่งผู้กิน หมายถึงผู้รับ ผู้ถูกกิน หมายถึงผู้จ่าย ผู้เป็นพยาน และผู้จดบันทึกสัญญาดอกเบี้ยริบะ รายงานโดยมุสลิม ติรมีซี